five Minute Podcast Improve Every Minute Brought to you by
เอ ไอ เอส Business ไฟว์ จี Your Trust Digital Partner.
สวัสดีครับ five minutes ninety-nine problems นะครับ คำถามวันนี้คือ work from home อย่างไรไม่ให้ฟุ้งซ่านนะฮะ ดูท่าแล้วเนี่ยคราวนี้เนี่ยเราจะต้อง work from home กันสักระยะหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็บางคนก็ work from home มานานมากแล้วนะฮะ หลายคนก็เริ่มรู้สึกอยากเจอคนนะฮะ โดยเฉพาะคนที่เติมพลังด้วยการเจอผู้เจอคนนะฮะ extrovert อะนะ แต่จริงๆแล้ว introvert อยู่บ้านนานๆก็เบื่อเหมือนกันนะครับ ก็หลายคนก็เริ่มรู้สึกว่า ฟุ้งซ่านอ่ะเหมือนมันอยู่คนเดียวเยอะนะ คือครั้งนี้มันไม่เหมือนกันทำงาน work from anywhere ปกติ คือปกติเราไปร้านกาแฟก็ได้ ไปนู่นนี่ได้ใช่ไหมไปทำงานที่ co-working space นะฮะ มันก็เปลี่ยนบรรยากาศ เจอผู้เจอคนอะไรเงี้ยมันก็โอเคนะ แต่นี้มันอยู่คนเดียวจริงๆนะฮะ แล้วก็ แถมให้อีกนิดนึงว่าไปออกกำลังกายก็ไม่ได้ด้วยเพราะว่าทุกอย่างปิดหมดเลยนะครับ สวนสาธารณะก็ปิดอะไรก็ปิดนะฮะ แล้วก็อย่างกรณีของคนที่วิ่งเนี่ย ก็ถ้าอยากจะวิ่งข้างนอกคือต้องใส่หน้ากาก ซึ่ง มันก็พอได้นะครับ แต่มันเหนื่อยมากเลยนะ มันแบบผมว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ ก็นี่แหละมันมีหลายสาเหตุนะครับ เพราะฉะนั้นคำถามก็คือว่าทำยังไงไม่ให้ฟุ้งซ่านนะครับ ข้อที่หนึ่งคือผมคิดว่านี่สำคัญมากต้องมีรูทีน สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับการ work from home ถ้าเราไม่ตั้งใจมีรูทีนเนี่ยนะมันก็คือว่ามันจะเป็นคล้ายๆอย่างเงี้ยตื่นมานะฮะกลิ้งกลิ้งเช็คมือถือนะฮะแล้วก็เปิดคอมทำงานเลย อาจจะยังแบบ เพิ่งตั้งตัวขึ้นมานั่งอ่ะอยู่บนเตียงเลยเนี่ยนะแล้วก็เปิดคอมทำงานเอานู่นนี่ นะฮะ เสร็จปุ๊บ ถึงบ่ายสามไม่ได้อาบน้ำเลยอะไรเงี้ยอันนี้คือมันทำให้เหมือนรูทีนเรามันเสียนะครับ สิ่งหนึ่งที่ มันมีงานวิจัยเลยนะว่าจะช่วยมากๆเลยก็คือคุณตื่นมาเนี่ยคุณทำปกติเหมือนจะไปทำงานนะอาบน้ำแต่งตัวใส่ชุดนะครับอาจจะไม่ต้องจัดเต็มเหมือนตอนออกไปออฟฟิศก็ได้ แต่ว่าอาบน้ำแต่งตัวให้มันแบบเหมือนแบบโอเคนี่คือการเริ่มวันใหม่แล้ว ถ้าเกิดกิจวัตรตอนเช้าคุณเคยทำอะไรนะฮะ เช่นคุณอาจจะเคย ดื่มกาแฟกิน ข้าวเช้าก็ทำซะ นะฮะทำให้เรียบร้อยแล้วก็มานั่งตรงที่ทำงานเนี่ยเมื่อเวลาจะเริ่มงานนะครับซึ่งเป็นที่มาของข้อสองก็คือควรจะเซตโซนทำงานให้ชัดเจนนะครับ คือเข้าใจแหละว่าบางคนเขาจะมีเรื่องพื้นที่จำกัด แต่ว่าพยายามหาหามุมหา corner ที่โอเค พื้นที่ตรงนี้นี่คือพื้นที่ทำงานนะครับออกจากตรงนี้ คือเราจะไม่ทำงานเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย การจัดอันนี้เนี่ยก็จะทำให้เราไม่ลากนะครับบางคนเนี่ย นั่งทำงานถึงแบบปิดคอมแล้วนอนเลยอย่างเงี้ยมันก็จะคิดเยอะครับเพราะว่ามันทำงานเหมือนชั่วโมงมันเพี้ยนไปหมดเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญก็คือว่า จัดโซนให้นิดหนึ่งแล้วก็มีการแบ่งแยกชัดเจนระหว่างตอนนี้คือเวลาทำงานตอนนี้คือเวลาเบรกนะฮะ อีกอันนึง เป็นผมว่าอันนี้สำคัญเหมือนกันก็คือ คุณต้องโดนแดด นะฮะพยายามโดนแดดให้ได้ทุกวัน ถ้าเป็นช่วงเวลาที่แดดร้อนมากๆเช่นแบบสักสิบโมงเนี่ยเอาสักสิบนาทีพอนะฮะอย่าไปโดนเยอะเกินไปก็ไม่ดีเนาะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นช่วงเวลาเช้าๆหรือเย็นๆเนี่ย ถ้าสามารถออกมาเดินได้นะครับไม่ต้องถึงกับออกกำลังกายหนักก็ได้นะครับออกมาเดินออกมาอะไรเงี้ยให้มันโดนแดดเจอธรรมชาติบ้างเนี่ยมันจะช่วยให้เรา refresh มากขึ้นนะครับ ข้อที่สี่คือถ้าเป็นไปได้ ออกกำลังกายดีนั่นก็ต่อจากข้อเมื่อกี้ไหนๆก็ออกมาเดินโดนแดดแล้วเนี่ยก็ถือโอกาสออกกำลังกายซะตอนนั้นเนี่ยก็จะดีอย่างน้อยที่สุด สมมติออกมาไม่มีพื้นที่เนี่ยนะครับออกกำลังกายในห้องก็ได้นะฮะ มีคลิปต่างๆมากมายที่คุณชอบแบบไหนก็ไปดูเลยเนี่ยแล้วก็ออกกำลังกายการออกกำลังกายเนี่ยมันช่วยให้ เหมือนกับเป็นการ release ความเครียดอันหนึ่งนะครับมันเป็นมันเป็น สิ่งที่คนที่ทำก็รู้เลยว่ามันมันช่วย release ความความเครียดจริงๆเพราะฉะนั้นออกกำลังกายเนี่ยจะช่วยมากๆเลยนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือว่า ต้องกำหนดตารางการทำงานที่ค่อนข้างชัดเจน ง่ายสุดก็คือใช้ตัว ปฏิทินของเรานี่แหละนะครับตารางการทำงานแบบที่ค่อนข้างอันตรายนะฮะแล้วก็มีความเสี่ยงว่าจะทำให้เราเนี่ย เครียดแล้วก็ฟุ้งซ่านได้ก็คือการอัด meeting ออนไลน์เนี่ยติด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 กันแบบชนิดที่เรียกว่าไม่มีการให้หายใจหายคอเลยนะฮะก็คือจบอันนี้สิบโมงอันนั้นต่อสิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงต่อเที่ยงเที่ยงต่อคืออะไรอย่างเงี้ย อันนี้ต้องระวังเนี่ยเพราะว่า เวลาเราใช้ Zoom หรือว่า Microsoft Teams เยอะๆเนี่ยมันจะเกิดอาการที่เรียกว่า Zoom fatigue นะฮะซึ่งมันมันมีจริงๆคือมันเหนื่อยเพราะว่าเราต้องแปลภาษากายแปลอะไรจากคนคือมันไม่เหมือนนั่งอยู่ในห้องประชุมอะนะฮะ Zoom fatigue นี่ขนาด วันก่อนที่มันมีข่าวว่า ซี อี โอ ของ Zoom ยังเป็น Zoom fatigue เลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องที่มันเป็นเรื่องจริงนะครับก็ต้องพยายามหาเวลาเบรกถ้าเป็นไปได้เนี่ยในทุกๆ meeting ที่สมมติคุณ meeting สัก สี่สิบห้านาทีนะครับเบรกสักครึ่งชั่วโมงทำงานอื่นบ้างแล้วก็กลับมา meeting ใหม่พยายามจัดสรรเวลาให้แต่ถ้าไม่ได้จริงๆเนี่ย เอ่ออย่างน้อยที่สุดเนี่ยขอแบบนิดหนึ่งก็ดีนะฮะคือขอแบบสักห้านาทีก็ยังดี นะครับ ข้อที่หกก็คือว่า ลองยืนทำงานดู วิธีนี้ work เหมือนกันนะฮะ คืออันนี้อาจจะต้อง set up นิดหนึ่งนะฮะมันจะต้องมีจุดแต่มันก็ต้องลองหาได้นะในบ้านมันก็มีที่เราแบบยืนแล้วก็พอที่จะวางโต๊ะวางอะไรได้เนี่ยลองยืนทำงานดูจะพบว่าเออ เฮ้ยบางทีมันช่วยนะช่วยนะฮะ จริงๆถ้ายืนทำงาน ได้เนี่ยนะครับมันลดอาการล้าของของแบบหลังของแขนของอะไรเงี้ยได้เยอะเลยทีเดียว นะครับ ข้อสุดท้ายก็คือว่าระวังเรื่อง personal hygiene โดยเฉพาะเรื่องของการกินและการนอนนะฮะอย่ากินเยอะเกินไปกินเยอะเนี่ย แล้วเราไม่ได้ขยับตัวเยอะใช่ไหมคือเวลา work from home เนี่ยโอกาสที่มันจะขยับตัวเยอะถ้าไปอยู่ที่ออฟฟิศก็คงจะยากอยู่แล้วเพราะมันไม่ได้เดินไปหาใครเนี่ย กินเยอะเกินไปเนี่ยไม่ดีนะครับมันจะทำให้เรารู้สึกแน่นอึดอัดอย่านอนน้อยเกินไปนะฮะแม้ว่าอาจจะทำยากหน่อยแต่ว่า ให้ระวังสองเรื่องเนี่ยนะครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็จะโอเคนะครับทิ้งท้ายไว้ข้อหนึ่งนะฮะอุปกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการ work from home ถ้าสมมติในกรณีที่สามารถจะจัดหามาได้เช่นที่วางแล็ปท็อปที่มันเอียงๆนะฮะ หรือว่าแม้แต่คีย์บอร์ดแยกนะฮะหรือว่าเก้าอี้ที่เป็นเก้าอี้ทำงานเนี่ยนะครับพวกนี้เนี่ยจะช่วยให้การทำงานที่บ้านคุณเนี่ยมันราบรื่นมากขึ้นแล้วจริงๆเนี่ยเรื่องเล็กน้อยที่เรา ดูแลใส่ใจพวกนี้เนี่ย มันเกี่ยวข้องโดยตรงกับการฟุ้งซ่านของเราเลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม five minutes นะครับสวัสดีครับ
five Minute Podcast Improve Every Minute Presented by
เอ ไอ เอส Business ไฟว์ จี